เมื่อกายวาจาใจเราใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ต่อจากนี้ไปเราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชา ข้าวพระกันต่อไป ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตาพนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะ ใจของเรายังอยู่กลางกายนะหยุดนิ่งๆตรงนั้น อันมยังมุตสสะภะคะวะโต อุปปาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล
ใน้อดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจะประมาณไม่ได้
จะนับจะประมาณมิได
พ้ระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล
ใน้อดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจะประมาณไม่ได
จะนับจะประมาณมิได
้ พุทธรัตนะ
้ พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
อิมัง
อิมัง
สูปพยัญชนะ
สูปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังว
อุทธกังวรัง
รัง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ธัมมัสสะ
ธัมมัสสะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่อดีตการที่ล่วงลับไปแล
ในอ้ดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจับประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได
พ้ระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล
ใน้อดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจับประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได
พุทธรัตนะ
้ พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี
ในปัจจุบันนี
้ พุทธรัตนะ
้ พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
บุญใด
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูชาข้าวพระนี้
บูชาข้าวพระนี้
ขอบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์
ได้ความสุข
ได้ความสุข
ได้สำเร็จมรรคและผล
ได้สำเร็จมรรคและผล
ในการปัจจุบันนี้เท
ในิการปัจจุบันนี้เทอญ
ด นิพพานะปัจจโยโหต
นิพพานปัจจโยโหตุ
ุ